สวัสดีพี่น้องปองปายเบิดสุกูสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับฮ้อยเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้มีเมนูขนมจีนพม่า ขนมจีนน้ำยาพม่า น้ำยาปลา น้ำยาพม่า ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องเอ้ยว่าเฮ็ดแนวใด เป็นตาแซ่บอยู่บ่มีขนมจีนน้ำยาพม่ามาฝาก ไปรับชมรับเบิ่งกันได้เลยเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุกูสุคน
ฮะจะมันมันจะไม่
กระชายอ่ะ
ไม่ใช่ขิงกับตะไคร้
นี่ก็ตะไคร้
น้ำยาพม่าเขาไม่ใส่กระชาย
นี่ก็ปลา
ปลา
น้ำที่น้ำปลาที่ต้มไปเหรอ
ใช่อันนี้ไม่มีต้นกล้วยถ้ามีต้นกล้วยก็ใส่ต้นกล้วย
มีกล้วยด้วย เอาหอมแดงด้วยสุรสาย
ถ้าหอมแดงนี่สุกก็สิ
จีนพม่านะคะ เดี๋ยวพี่สุชาชิมนะคะ รสชาติจะออกเป็นแบบไหนนะคะ
หล่อจังไอ้เสือยาวเลยเนาะอยู่ในตู้บ้านนี่
รสชาติเข้มข้นมากค่ะอร่อย
อร่อยครับ อร่อยมากเลยครับ
ใช่ค่ะลองดูสิคะเนี่ยน่าทานไหมคะ
โอ้โห น่าทานมากเลยน้ำยาขนมจีนพม่าครับ น่ากินมากเลยครับ
อะไรตะเบ๊ะอะ
โอเคเจ้าลองกิน
หน่อยโน้ตหน่อยดิเอาเลยเลยเลย
มาแซงมาဟိုဒီမှာချက်ဟိုပြောတယ်ဟိုတော့ဘာဟိုဘာမွေးရဲမလဲမသိဘူးဘာမွေးရဲမလဲမသိဘူးမွေးရဲလိုက်တက်လိုက်တက် ကျွန်တော်သွားလို့အောင်သွားလို့အောင်အဲတရား
มาพี่น้องกินขนมจีนพม่ากันครับดูเบียร์พามากินขนมจีนพม่า
ไม่ดีเหรอ
ขนมจีนพม่า
เยอะนะ
ขนมจีนพม่านะครับ
มาชิมดูครับว่าอร่อยไม่อร่อยเพื่อนเคยกินไหม
เลยไหมครับ
อร่อยอยู่ครับรสชาติอร่อยอยู่
ข้างบนเดี๋ยวมานี่
วันนั้นนี่เดินไหน
ဒီကလာပိုင်းအဲဒီလောက်ကုန်
ขนมจีนพม่าครับอร่อยอร่อยครับมากินขนมจีนพม่าคือน้ำมันเนอะน้ำขนมจีนพม่าน้ำเขาจะไม่มีพิษเป็นน้ำปลาใส่ต้นกล้วย แล้วก็จะมาใส่พริกป่นหรือไม่ใส่พริกป่นอยู่ที่ข้างนอกแล้วแต่ใครชอบเผ็ดหรือว่าไม่ชอบเผ็ดรสชาติก็จะเค็มๆนิดนึงเค็มๆนัวๆลองชิมมึงอร่อยอยู่ อร่อยอร่อยอร่อยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้แหละมามาดูขนมจีนมากๆไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ มารับชมกันต่อไปว่า เราจะได้เมนูอะไร วันนี้เมนูขนมจีนพม่าครับ ขอบคุณครับ